สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาตามกันต่อนะครับ กับสูตรหลักร้อยบนนะครับ กับสูตรเก่าที่เข้ามาจากงวดที่แล้วนะครับ แล้วก็สูตรใหม่นะครับ มาเพิ่มเติมให้นะครับ เป็นสองสูตรเทียบชน เพราะว่างวดที่แล้วหลักร้อยบนนะครับ ที่เราลงไว้นะครับ ได้เจ็ดหกแปดเก้านะครับ ผลรางวัลที่ออกคือ หก หก หนึ่งนะครับ หลักร้อยบนคือเลขหกนะครับ แต่ว่าที่เราเลือก เลือกผิดนะครับ เพราะว่าไปเอาตามสูตรคู่คี่นะครับ ผมเน้นไปที่เลขเจ็ดกับเลขเก้าที่เป็นเลขคี่นะครับ แต่ผลรางวัลที่ออกคือเลขหกเป็นเลขคู่นะครับ สูตรหลักยังเข้ามานะครับ แต่ว่าสูตรคู่คี่ผิดนะครับ หลักร้อยบน งวดนี้ก็เลยคิดสูตรที่สองขึ้นมานะครับ มาเทียบชนเอานะครับสำหรับงวดนี้จะไม่เลือกตามคู่คี่นะครับ จะเลือกเป็นสองสูตรเทียบชนเอา แต่ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันก่อนนะครับ สูตรที่นำมาลงนะครับ ก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับ เป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตไม่มีใครทราบนะครับ ว่าผลรางวัลจะออกอะไร มันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์นะครับ ข้อมูลก่อนที่จะนำไปใช้ หรือเรามาคิดกันเล่นๆก็ได้นะครับ มาฝึกสมองกัน สำหรับสูตรนี้นะครับ เข้ามาก็จะเป็น สิบเอ็ด งวดติดนะครับ อันนี้คืออันเก่านะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด กับงวดที่ผ่านมา งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออก เก้าหกเจ็ด นะครับ จะเป็นตัวเลข สี่ ตัว อย่างงวดแรกนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สอง ครับ ออก เก้า หก เจ็ด เลข เก้า นะครับ หลักร้อย หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม นะครับ ออก สอง ห้า แปด หลักร้อยคือเลข สอง สาม สอง สี่ ห้า ออก สอง แปด หก นะครับ หลักร้อยคือเลข สอง สอง หนึ่ง สาม สี่ นะครับ ออก สาม เก้า หนึ่ง หลักร้อยคือเลข สาม หก ห้า เจ็ด แปด นะครับ ออก แปด หนึ่ง หนึ่ง หลักร้อยคือเลข แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ ออก เก้า เก้า เจ็ด นะครับ หลักร้อยคือเลข เก้า หนึ่ง ศูนย์ สอง สาม นะครับ ออก ศูนย์ แปด สาม หลักร้อยคือเลข ศูนย์ เจ็ดหกแปดเก้านะครับออกแปดเก้าสามหลักร้อยคือเลขแปด เก้าแปดศูนย์หนึ่งนะครับออกศูนย์ห้าหนึ่ง หลักร้อยคือเลขศูนย์ สองหนึ่งสามสี่นะครับออกสี่ศูนย์สี่หลักร้อยคือเลขสี่ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ดหกแปดเก้านะครับออกหกหกหนึ่งนะครับหลักร้อยคือเลขหก ก็เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับสำหรับสูตรนี้เข้ามา แต่ว่า สูตรคู่คี่นะครับงวดที่แล้วเราไปเลือกเลขคี่นะครับ ผลรางวัลที่ออกเป็นเลขคู่ครับเลขหก <coughs> งวดนี้ผมก็เลยคิดสูตร อีกสูตรหนึ่งขึ้นมานะครับเพื่อจะเทียบชนนะครับจะไม่เลือกตามคู่คี่นะครับงวดนี้ เรามาดูนะครับของงวดนี้นะครับ ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งคูณด้วยสองหรือว่าบวกกันสองครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้านะครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักร้อยคือเลขสาม บวกกันสองครั้งนะครับก็จะเป็นสามบวกสาม บวกด้วย หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งก็คือเลขแปด ก็จะเป็นสามบวกสามนะครับเป็นหก หกบวกแปดเป็นสิบสี่ ได้เลขสี่นะครับตัวแรกลบหนึ่งนะครับตัวแรกลบหนึ่งก็จะเหลือสาม แล้วก็ตัวที่สองนะครับบวกสองก็จะเป็นห้า แล้วก็บวกหนึ่งนะครับก็จะเป็นหก ก็จะได้สี่ สาม ห้า หกนะครับสี่ สาม ห้า หก ตัวแรกนะครับลบนะครับลบหนึ่งบวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง ได้สี่ สาม ห้า หกนะครับตัวไหนจะมานะครับจะมีมาหรือไม่ หลักร้อยนะครับของงวดวันที่ หนึ่งธันวาคมนะครับหกสามเรามาลุ้นกันต่อนะครับสำหรับสูตรนี้ ก็ที่ลงให้ก็เข้ามานะครับ งวดแรกนะครับที่ลงก็คืองวดนี้หนึ่งพฤศจิกายน สี่ศูนย์ สี่ศูนย์สี่นะครับแล้วก็งวดที่สองงวดที่ผ่านมานะครับหกหนึ่งหนึ่งเข้ามางวดนี้จะเป็นงวดที่สามนะครับที่ลงนะครับ สี่ สาม ห้า หกนะครับจะมีมาหรือไม่ตัวไหนจะมานะครับทีนี้เรามาดูสูตรที่สองนะครับเพื่อจะมาเทียบชน เพื่อจะมาเลือกนะครับ ให้น้อยตัวลง สูตรที่สองนี้เพิ่งเข้ามา เจ็ดงวดนะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตอนท้ายค่อยมาดูนะครับตำแหน่งที่เรามาบวกกัน งวดแรกนะครับเก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดมาบวกแปดเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก สูตรนี้เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกสามเป็นสิบสอง เอาตัวท้ายนะครับได้เลขสอง สองบวกสามเป็นห้า ห้าบวกสามเป็นแปดนะครับ หกเก้า หกเก้าสองห้าแปด ผลรางวัลที่ออกคือ แปดหนึ่งหนึ่ง หลักร้อยนะครับคือเลขแปด งวดต่อมานะครับ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก หกบวกเจ็ดนะครับเป็นสิบสามได้เลขสาม เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสามหกเก้าสองห้า ผลรางวัลที่ออกเก้าเก้าเจ็ดนะครับงวดนี้ ตัวที่มานะครับหลักร้อยคือเลขเก้า งวดต่อมานะครับเก้าบวกเก้านะครับเป็นสิบแปด สิบแปดบวกสามเป็นยี่สิบเอ็ดได้เลขหนึ่งเพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น สี่เจ็ดศูนย์สามนะครับ ผลรางวัลที่ออกคือศูนย์แปดสามหลักร้อยตัวที่มาคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับสี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกหกเป็นสิบแปดได้เลขแปด เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นแปดหนึ่งสี่เจ็ดศูนย์ ผลรางวัลที่ออกคือแปดเก้าสามหลักร้อยคือเลขแปด งวดต่อมานะครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด ได้เลขเจ็ดนะครับเจ็ดศูนย์สามหกเก้านะครับเพิ่มไปทีละสามแต้ม ผลรางวัลที่ออกคือศูนย์ห้าหนึ่ง หลักร้อยตัวที่มาคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดบวกศูนย์เป็นสิบเอ็ดนะครับ ได้เลขหนึ่งเพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็นสี่เจ็ดศูนย์สาม ผลรางวัลที่ออกคือสี่ศูนย์สี่ หลักร้อยตัวที่มานะครับคือเลขสี่ งวดที่ผ่านมานะครับหกบวกศูนย์บวกศูนย์นะครับได้เลขหก เพิ่มไปทีละสามแต้มก็จะเป็น หกเก้าสองห้าแปด ห้าตัวนะครับ หกเก้าสองห้าแปดผลรางวัลที่ออกคือหกหกหนึ่ง หลักร้อยนะครับตัวที่มาคือเลขหก อันนี้เป็นสถิติ เจ็ดงวดนะครับที่ผ่านมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับเจ็ดงวดที่ผ่านมา <coughs> ทีนี้เรามาดูของงวดนี้นะครับ สองบวกหกนะครับเป็นแปด แปดบวกสองเป็นสิบ ได้เลขศูนย์นะครับ เพิ่มไปทีละสามแต้มนะครับศูนย์เพิ่มสามได้สาม สามเพิ่มสาม ได้หก หกเพิ่มสามได้เก้า เก้าเพิ่มสามเป็นสิบสองนะครับเอาตัวท้ายนะครับ ได้ศูนย์ สาม หก เก้า สองนะครับเรามาลุ้นกันนะครับว่า จะมีมาหรือไม่นะครับตัวไหนจะมา หนึ่ง ธันวาคมนะครับเรามารอลุ้นผลนะครับสำหรับสูตรนี้ หลักร้อยบน <coughs> ตำแหน่งที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักพันบวกหลักสิบบนบวกหลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สอง ทีนี้ถ้าเราเอาสองสูตรมาเทียบชนกันนะครับ เราก็จะ เหลือน้อยตัวนะครับ อาจจะตัวสองตัว เราจะเทียบชนจากงวดที่ออก จากงวดนี้นะครับ จากสูตรใหม่อันนี้สูตรเก่าเข้ามาก่อน สูตรใหม่งวดนี้เข้ามาจากงวดที่ออกแปดหนึ่งหนึ่ง เราก็จะมาเทียบจากงวดที่ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับ เรามาลองเทียบดูนะครับว่าจะชนกันกี่ตัว จากงวดที่ออกแปดหนึ่งหนึ่งนะครับก็จะมี หกห้าเจ็ดแปด หกเก้าสองห้า งวดนี้ชนกันเลขหกนะครับ เลขห้า เลขแปดนะครับ ชนกันสามตัวนะครับ ตัวที่มาคือเลขแปด งวดต่อมานะครับแปดเจ็ดเก้าศูนย์ แปดเจ็ดไม่มีเก้ามีเก้า สามสองห้าชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ แปด เจ็ด มีเก้าศูนย์นะครับชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวนะครับ ออกเก้าเก้าเจ็ดเลขเก้ามา งวดต่อมานะครับหนึ่งศูนย์ มีเลขหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดศูนย์นะครับแล้วก็มีเลขศูนย์ มีเลขสองมีเลขสองไม่มีมีเลขสามนะครับชนกันสามตัวนะครับหนึ่งศูนย์สาม ตัวที่มาคือเลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ เลขเจ็ดเลขเจ็ดมีนะครับ เลขหกไม่มีเลขแปดมีเลขแปดชนกันเลขแปด เลขเก้าไม่มีนะครับชนกันที่เจ็ดกับแปดนะครับ งวดนี้ออกแปดเก้าสามนะครับตัวที่มา คือเลขแปด งวดถัดมา เก้า เก้ามีนะครับ แปดไม่มีศูนย์มี หนึ่งไม่มีนะครับชนกันที่เก้ากับศูนย์นะครับตัวที่มาคือเลขศูนย์ วัดต่อมานะครับสอง หนึ่ง สาม สี่ มีชนเลขหนึ่ง เลขสาม เลขสี่ สามตัวนะครับงวดนี้ ออกสี่ สี่ ศูนย์นะครับตัวที่มาคือเลขสี่ แล้วก็งวดที่ผ่านมานะครับเจ็ด หก แปด เก้า เจ็ด หก แปด เก้า เจ็ดไม่มีมีหก มีแปด มีเก้า ชนกันสามตัวนะครับหก แปด เก้าตัวที่มาคือเลขหกนะครับ ของงวดนี้นะครับของงวดนี้ สี่ สาม ห้า หก เลขสี่ไม่มีนะครับ เลขสามมีเลขสาม เลขห้าไม่มี มีเลขหกนะครับ ก็ชนกันที่ สามกับหก ชนกันที่สามกับหกนะครับงวดนี้หลักร้อยนะครับเป็นสูตรหลักร้อยจะเดินต่อหรือไม่นะครับอันนี้เป็นสูตรเก่านะครับเข้ามาจากงวดที่แล้วก็สองงวดนะครับที่ลงที่เข้ามาที่เราเห็นผลงานก็สองงวดแต่งวดที่แล้วเราเลือกผิดนะครับเราเลือกเลขคี่ งวดนี้สาม สี่ สาม ห้า หก เราไม่เลือกคู่คี่นะครับงวดนี้เราเอา สองสูตรมาเทียบชนกันดู ก็จะชนกันที่เลขสามกับเลขหกนะครับ เราก็จะเลือก สองตัว นะครับสำหรับหลักร้อยงวดนี้ ก็จะมีเลขสามกับเลขหกนะครับ ท่านผู้ชม จะ ชอบตรงใจหรือไม่นะครับก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับ ว่าจะ เดินต่อหรือไม่นะครับ เป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับหลักร้อยบนงวดวันที่หนึ่งธันวาคม อันนี้ก็ว่ากันไปตามสูตรนะครับจะผิดจะถูกอันนี้เราก็ไม่ทราบนะครับเราไม่ใช่ผู้ออกรางวัลเราก็แค่คิดค้นหาวิธี เท่านั้นเองนะครับ อนาคตผลจะเป็นอย่างไรไม่มีใครตอบได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องวิเคราะห์ข้อมูลนะครับก่อนที่จะนำไปใช้ สูตรก็มีเข้ามีหลุด ก็เป็นเพียงแนวทางนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ รับชมแล้วถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีนะครับทาง YouTube เดี๋ยวเราจะมีสูตร ดีๆนะครับมาฝากกันฟรีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ